สวัสดีครับ นี่คือชีวิตของผมครับ ที่พวกคุณเห็นผมเป็นแบบนี้ นี่ไม่ใช่การวิ่งแข่ง และไม่ใช่การออกกำลังกาย แต่เป็นการวิ่งหนีส้นตีน อะไรเนี่ย จะตามมาทำไมวะเนี่ยโอ้ฉันขอโทษ
เฮ้ยจะไปไหนไอ้
เอ้ย
เฮ้ยหยุดก่อนรอกูก่อนไอ้
พอได้แล้วเลิกตามได้แล้ว10 ปีก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน
เฮ้ยตามไปพวกเราตามไปอย่ามันรอดตามไปตามไปเพื่อนตามไปเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดก่อนเฮ้ยตามไปพวกเราเฮ้ย
จะตามมาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยทางไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเร็วเร็ว
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ไปไปอย่าคิดว่าจะรอดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันไปหมดยังวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย มึงไม่เจอใครเลยอ่ะโอ้ยเข้าทาง <laughs> บุหรี่ จุดไปขีดไฟพร้อมสูบ <laughs> อุตส่าห์ไปขโมยบุหรี่มันมา สูบ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
นี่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 
โอ้ยช่วยโอ้ยโอ้ยเบาเบา โอ้ยโอ้ยผมขอโทษผมขอโทษผมไม่อยากเอาบุหรี่พี่มาหรอกแต่ผมอยากสูบ
ขอโทษนะ
ให้ผมสูบหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่
โอ้ยโอ้ย
ย่า จ้า แกคือ
ฉันเองนี่นะ
ได้
นี่นะนี่นะนี่นะ
เบา ขอโทษ
อะไรเฮ้
ไอ้
ยำเข้าไป
ได้ เบา
นี่ยำใหญ่นี่โอ้โหนี่นี่นี่เจอเข้าไปนี่
ขอโทษ ไอ้ ได้ เบา
ตายกันละ
อะไรกันเนี่ยช่วยด้วย
นี่
โอ้
ไอ้ อย่ารอดอย่าคิดว่าจะรอดอย่า
โอ้ช่วยด้วย โอ้ ช่วยด้วย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยมาเนี่ย อะไรอ่ะ คนคนนั้นนี่นะ ช่างเถอะอย่าไปสนใจเลย กลับมาแล้วครับ นี่คุณแม่ผมเองครับ เขาเป็นใบ้มานานแล้ว คุณแม่คงจะหนาวน่าดูเลยอ่ะผมผ้าให้สักหน่อย วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเอ่ย
ผมไม่รู้ว่าผมจะรอดจากตรงนี้ไหม กองทัพทรราชหนังหมาเข้าปะทะกับรัฐบาล ผมไม่รู้ว่าจะมีคนบาดเจ็บเท่าไหร่
ผมไม่คิดว่าเขาคนนั้นจะชั่วร้ายหรอกนะเช้าวันต่อมาเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่ระหว่างกองทัพหนังหมากับฝ่ายรัฐบาล
ไป
เนี่ย
ไก่
นี่นะ
จ้า
ไปลงไป
อะไร
อย่า
โย
นี่ เนี่ยเอาไป
ย โย
แทงเข้าไป อย่าอะไรเยอะฮะนี่เนี่ยเฮ้ย โถ่ เฮ้ย นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงกัน
พลเอกรวย1 ใน 4 คนที่อยู่จุดสูงสุดของรัฐบาล
แกในผลกล้วย อย่า ไอ้ บ้าเอ้ยกระสุนอาบอาคมสินะเนี่ย น้อยแหละอียะ
มีอะไรจะสั่งเสียไหม
อายุแย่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 ยุยุแย่แย่ยุแย่
ฉันฟังแกไม่รู้เรื่อง
อีก10 ปีต่อมาจะมีคนสืบทอดเจตนารมณ์ของฉันและรัฐบาลแกจะต้องพังพินาศอย่างยา
เสียเวลาชิบหาย ฉันฆ่ามันได้แล้ว
นับตั้งแต่นางหมาตายไปก็ไม่มีใครกล้าหือกับฝ่ายรัฐบาลอีกเลย
<laughs>
For Fun One for All เด็กแค้นภูมิใจเสนอหนังหมา The Movie สงครามโคตรพันเห็บหมาให้เสียงภาษาไทยโดยทีมงานโฟ10 ปีต่อมา
โอ้โห ชัดเลยอาแปะโอ้โหฉันยังมีอะไรมากกว่านี้อีกนะเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวขอไปเอาก่อนนะเดี๋ยวนะ นี่เอาอันนี้มาให้นะ
โอ้ยอันนี้ให้ผมเหรอครับเนี่ย
ใช่สิฉันสงสารแกเห็นแกใส่ชุดเดิมมาทำงานตลอดเลยนี่ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะไปหาแม่แกเถอะ
ให้ผมไปหาจริงเหรอเนี่ย
แกเป็นคนดี ฉันก็เลยให้แกไปหายังไงล่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมขอไปหาคุณแม่ก่อนนะครับ
ไป ไอ้นี่มีแววเว้ย
ตาเอ๋เป็นไงคุณแม่เสื้อใหม่อาแปะพึ่งให้มาสวยเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวผมไปใส่ให้ดูนะครับแป๊บหนึ่งนะ ชวบเป็นไงแม่เฟี้ยวไหม แม่เป็นไงแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเป็นไรไม่รู้
ฮะนี่มัน ผมเจอมาแล้วครับหัวหน้า แจ้งมือบนเลยไหมครับ
ยังก่อน
หัวหน้า
ฉันจัดการเองแกไม่ต้องมาเสือกฉันมีคนที่ต้องไปหาก่อน แย่แล้วตอนนี้สายแล้วเดี๋ยวผมขอไปทำงานก่อนนะคุณแม่ เฮ้ยจุ๊บ พันโทเชฟเพิร์ดกองกำลังฝ่ายรัฐบาล
พี่ฝนอยู่ไหมอยู่ตลอดครับท่านขอเข้าไปหน่อยนะเชิญตามสบายครับ เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
แกเข้าไม่ได้
เฮ้ยฝากไว้ก่อนไม่เข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจอไม่เป็นไร
ฝากไว้จะถอน
1 ล้าน 11 1 ล้าน
ชวบ
12
พันเอกฝนกองกำลังฝ่ายรัฐบาล
พันโทคนใหม่เหรอ มีธุระอะไร
<laughs> เขาวางแป๊บ เมื่อถึงยศร้อยเอกทุกคนจะได้รับการฉีดสารชนิดหนึ่งที่ทำให้ร่างกายและได้มีพลังที่แตกต่างกันออกไปเมื่อฉีดสารเอ็กซ์โลเบตเข้าร่างกายร่างกายคนคนนั้นก็จะมีพลังที่เหนือกว่ามนุษย์มากนัก และพี่ก็ได้พลังที่แข็งแกร่งที่ว่าไม่ต้องกินข้าวกินน้ำก็อยู่ได้
อย่า นี่นะ
แต่ว่าในเหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พี่เปลี่ยนไปขนาดนี้
อย่า
สงครามเมื่อ10 ปีก่อน
นี่แหละวันที่เราจะได้เลื่อนตำแหน่งถ้าเราฆ่ามันได้ เราก็จะได้เลื่อนตำแหน่งและมีชื่อเสียงอย่า อย่า ไอเนี่ย
แต่ว่าพี่ก็ทำมันไม่สำเร็จหัวหน้าครับหัวหน้าหัวหน้าตื่นเถอะหัวหน้า หัวหน้าครับนายพลกล้วยเนี่ยเขาฆ่านางหมามาได้แล้วครับเขาเก่งจริงๆเลยอ่ะเขาเป็นวีรบุรุษแห่งสงครามจริงๆอ่ะ
ฮะ ไม่จริง ที่จริงมันต้องเป็นฉันนะ
เขาเก่งมากๆเลยอ่ะเขาเท่มากๆผมปลื้มเขามากเลยอ่ะโอ้โห
ไม่
พี่ก็เป็นแค่ตาแก่ที่เสียขวัญกับเรื่องน่าสมเพช <laughs> โอ้ย
ถ้าแกมีธุระอะไรแกก็ใส่ห่อเจ้าของฉันได้แล้วไม่งั้นฉันจะฆ่าแกซะ
ผมเจอเจ้านั่นแล้ว
เมื่อ10 ปีก่อนล่ะ
มันยังไม่ตายข่าวลือจากเบื้องบนที่ปกปิดพวกเราอาจจะเป็นเจ้าหนี้ก็ได้เราตรวจสอบพลังงานในรูปแบบเดียวกันได้อยู่ที่พิกัดนี้ครับอยู่นี่
เฮ้ย ไหนดูสิ
<laughs>
นี่แหละนี่แหละถึงเวลาที่เราจะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของเราฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย <laughs> ชอบแป้ง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณแม่ เฮ้ยคุณแม่คุณแม่ครับคุณแม่เป็นอะไรไปเนี่ยเฮ้ยคุณแม่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาตายไปแล้ว
ให้รอตั้งนานเสียเวลาชิบหายเลยว่ะ มึงคือหนังหมาสินะ
นี่แกเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเจ็บโอ้ยขอโทษ
<laughs> 10 ปีที่รอคอยชื่อเสียงของฉันจะได้กลับขึ้นมาสักทีหนึ่งนี่นะวางไว้ก่อน
ผมไม่รู้เรื่องอะไรกันเนี่ยโอ้ยอย่ายุ่งกับผมเลย บ้า
โอ้ย
มือฉันเปลี่ยน ดีละ ต่อเนื่องยี่
โอ้ย
ย่าเฮ้ยย่า
เออ จ้า
เมื่อโดนดังหมาในร่างนี้ต่อยก็จะเกิดสัญลักษณ์บนร่างกายและจะทำให้ร่างกายคนคนนั้นรู้สึกทรมานครับ
แก พลังแกช่างร้ายกาจเหลือเกิน
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้ว ร่างกายเราเป็นอะไรไปอีกเนี่ย หน้าเราเปลี่ยนหน้าเราบุบอะ
นี่แกทำไมร่างกายนั่นแกเป็นอะไรดูท่าว่าพลังของแกจะน้อยลงกว่าปกติอย่า
เออ
นี่นะ
โอ๊ยโอ๊ย
อย่า
อีสารเลวเอ้ย เดี๋ยวดู
อย่า
ย่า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 
หมัดแกช่างเบาเหลือเกิน นี่นะ
โอ๊ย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 
นี่นะ
โอ๊ย
เอาสิต่อยฉันแบบเมื่อกี้อีกสิ
โอ๊ย
มานี่ก่อน
โอ๊ย โอ๊ยพอแล้ว
แกทำฉันต้องอับอายเมื่อ10 ปีก่อนถ้าเกิดฉันไม่ล้มลงครั้งนั้นฉันคงต้องฆ่าแกไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อนอย่า
โอ๊ย โอ๊ยจริงสิถ้าเกิดว่าเราใช้กฎโมเมนตัมเราต้องต่อยมันเข้าแน่เราลองวิธีนี้ดีกว่า เอาสิมาเลย
แกจะทำอะไร
แบบนี้ไง
อย่า
ไม่เป็นไรเลย
วิธีการของแกมันไร้ประโยชน์จริงว่ะนี่นะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
เป็นเพราะแกเมื่อ10 ปีก่อนหน้าฉันถึงได้เกิดรอยแผลแบบนี้แกต้องชดใช้
บ้าเอ้ยพลังของเราตอนนี้สู้เจ้านี่ไม่ได้แน่
อย่า
หรือว่า
ถ้าเกิดฉันไม่ล้มลงครั้งนั้นฉันคงต้องฆ่าแกไปแล้วเมื่อ10 ปีก่อนนี่นะวางไว้ก่อน
จริงสิดาบนั่น ยี่ ยี่ตาย
นี่แก บังอาจใช้ดาบของฉันฟันฉันอย่างนั้นเหรอ
ยู ยา
ยา
นี่ ขยี้ ขยี้ อี
นี่
โอ้ย
ฮะโอ้
อีสกุเรยายาสกุเรยายาสกุเรยายา ละทมถวย
แก อย่าคิดว่าฉันจะพ่ายแพ้แกนะ แกฉันไม่ตายเว้ย
โดนไปขนาดนั้นเจ้านั่นยังลุกขึ้นมาได้อย่างนั้นเหรอเนี่ยสัตว์ประหลาดชัดๆเลยไอ้
เฮ้ย นี่แก
ช่วย
ดีมาก
เหนื่อยหน่อยนะครับพี่ฝนผมคงให้งานพี่หนักเกินไปสินะครับ
อย่างนี้ทั้งวันยังได้
อย่างนี้ทั้งวันยังได้นะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
บอกให้ใส่หน้ากากมาเลือดออกง่าย พี่มันอ่อนแอเกินไปผมจะแจ้งมือบนว่าพี่และผมได้ต่อสู้กับหนังหมาและมีผมคนเดียวที่รอดและคราวนี้ผมจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นพันเอกไม่สิอาจจะมากกว่านั้นและธุรกิจของผมก็จะไม่มีใครสงสัย <laughs> จ้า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 จ้วงจ้วง จ้วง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 แทงแทงแทงต่อ แทงสะสมเลือดไหลจอกจอก ไส้อัว ช่างหวานหอมเหลือเกิน <laughs> บ้าไปแล้วน้ำค่าอะไรกันขนาดนี้โอ้ยเฮ้ยนี่ จะไปไหนความลับของวันฝนที่ถูกซ่อนมา10 ปีไม่น่าเชื่อว่าแกจะค้นพบได้ว่าต้องใช้ดาบของเจ้าของฟันเจ้าของมันเองต้องขอขอบคุณแกจริงๆฉันจึงตอบแทนแกโดยการส่งแม่แกไปเกิดใหม่ดีไหมล่ะ <laughs> นี่แก อุ้ยแกคงจำไม่ได้สินะฉันเคยโดนแกเมื่อ10 ปีก่อนหักขาจนขาฉันต้องเป๋อย่างทุกวันนี้มันทำให้ฉันหงุดหงิดทุกครั้งที่ได้เจอชื่อแกมันเครียดมากเข้าใจไหมฮะมันเครียดมากเลย นี่ เฮ้ย หัวขาด
นี่แน่นี่แน่ไม่ให้เข้าเหรอไม่
โอ้ย
ร้อยเอกแดงกองกำลังฝ่ายรัฐบาล
เข้าเหรอไม่เข้าเหรอฮะฝากไว้เหรอนี่แน่
เปล่า โอ้ย
นี่ไม่เข้าเหรอ
นี่มาถอนใช่ไหมเนี่ย
ฮะ นี่
โอ้ย
นี่
พอแล้ว
นี่
เฮ้ยพอได้แล้วโจ
ร้อยเอกโจกองกำลังฝ่ายรัฐบาล
ครับหัวหน้า
ที่จริงฉันมีงานให้แกไปทำอย่างหนึ่ง ไปกำจัดไอ้อ้วนที่ชอบขโมยยาของฉันไปดมได้ไหม ฮะแต่แกกำจัดได้ฉันไว้ใจแกคนเดียวเท่านั้นนะ
ครับ ได้ครับหัวหน้า
เอาไปสิ
ผมจะทำให้ดีครับ
ไป มาได้ละเสียเวลา
อึบฮึบ โอ้โหไปขี้เถอะครับหัวหน้าเช็คเป้ากางเกงด้วยหัวหน้ามีเนื้อหรือเปล่า
หัวหน้าครับหัวหน้า
ร้อยเอกอุกองกำลังฝ่ายรัฐบาล
มีอะไรอุคือเราเจอศพของผู้พันฝนครับแต่ว่าเราไม่เจอศพของนางหมากับดาบของผู้พันฝนเลยอะ บ้านะฉันตัดหัวมันไปแล้วนี่นาหรือว่าถ้าเกิดไม่ใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์คงฆ่ามันไม่ได้แน่ แดง
ครับหัวหน้า
มากับฉันเราต้องแจ้งเรื่องนี้ให้กับเบื้องบนก่อน
ครับหัวหน้า
มาตามมาแล้ว
ไปแล้วครับหัวหน้า ระวังนะครับ
แย่จังเลยนะครับแต่ละคนเนี่ยรีบร้อนกันหมดเลยอะแล้วคุณเองก็อยากจะแก้ตัวไหมล่ะครับ ไม่พูดก็รู้ครับผมมีอะไรมานำเสนอนะ ชวบนี่หน้ากากอีกาทำให้คุณมีพลังที่มากขึ้นแต่ว่าคุณจะควบคุมมันได้หรือเปล่าก็คุณอยู่กับตัวคุณแล้วนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้เลย <laughs> บอยอย่าอยู่กับฉัน นี่ แม่ครับ แม่ แม่ แม่ผมคิดถึงแม่เหลือเกินอะ
แบะ แบะ แบะ
ผมจะล้างแค้นพวกมันให้ได้ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ๊ยอะไรจะอะไรอยู่ในกระเป๋า
เกิดคดีปริศนา สาวการแว่น หายอย่างลับพอพบตัวอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นศพแล้วซึ่งสภาพศพส่วนใหญ่เกิดจากการโดนของแหลม
ผมต้องทำให้ได้ครับ ผมต้องทำเหมือนเขาคนนั้นให้ได้และผมจะปฏิวัติประเทศนี้จ้า
แขนที่สีข้างโดยเหยื่อที่
ลองดูสักที ว่าใครจะแน่กว่ากัน ไม่ว่าใครหน้าไหน จะให้รู้ว่านรกนั่นไม่จริง ไม่อยากจะขิง ไม่เชื่อก็ลองเข้ามา
ไม่เชื่อก็ลองเข้ามา
มาสู้กัน
Come on หนังหมา หนังหมาหรือ Movie Dog มันเหลือเกินวะ หนังหมา หนังหมา หรือ Movie Dog
บ้าเอ้ยนี่พวกมันโผล่กันครบ3ตัวแล้วเหรอเนี่ยต้องเกิดสงครามครั้งใหญ่เมื่อ10 ปีก่อนตรงตามที่เจ้านั้นพูดเลย พลเอกโชน1ใน4คนที่อยู่จุดสูงสุดของรัฐบาล
ใจเย็นนะ
พลเอกมงคล1ใน4คนที่อยู่จุดสูงสุดของรัฐบาล
รู้ได้ไงว่ามันโผล่มา
เชฟเพิร์ดกับพันเอกฝนได้เข้าปะทะกับมันเราได้สูญเสียพันเอกฝนไปอย่างน่าเสียดาย เดี๋ยวหันก่อน ฮึบ
พลเอกสุรินทร์1ใน4คนที่อยู่จุดสูงสุดของรัฐบาล
แต่ก็ดีที่เราได้รู้ว่ามีทายาทสืบทอดนักรบที่ชั่วร้ายปรากฏตัวออกมาแล้ว
ผู้สืบทอดเหรอ <laughs> น่าขำสิ้นดีหรือจริงแล้วเมื่อ10 ปีก่อนแกไม่ได้ฆ่ามัน <laughs> เข้าใจไหม
แล้วมึงคุยอะไร
ว่าแล้วหนึ่งในพวกเราต้องมีหนอนบนไส้กรอกสักตัวแน่ก็คือแกเองสินะเฮ้ย
จีพอได้ละ เท่าที่เราได้รับรายงานจากเชฟเพิร์ดหนังหมาในร่างใหม่นี้มีพลังน้อยกว่าเดิมมากนักเป็นไปได้ว่าผู้สืบทอดคนใหม่ยังจะควบคุมพลังตัวเองไม่ได้แน่นี่เป็นโอกาสของพวกเราที่เราจะฆ่ามันก่อนที่มันจะคุมร่างนั้นได้
ไงล่ะท่านวีรบุรุษ เอาไงต่อล่ะครับท่าน
ตามหาหนังแมว